นี่ มา อ๋อ ตำลงไปบ่เนี่ย เปื่อยยัง ครับ
เว้านำที่ล่ะ
ไปครับ อาหารบ่แม่นอาหารเที่ยงครับ มื้อนี้อาหารบ่ายแล้ว
แดกกะลง
แดกกะลงมื้อนี้ โอ้ย เฮ็ดงานหลายคักครับ บ่มีเวลาฮอดสิตำบักหุ่ง เนี่ยนาฬิกามาก็บ่ายแล้ว ครับ นี่ครับ เฮียลงกำลังเทยองอยู่นั่น มาเด้อครับ มาเด้อ ตำบักหุ่งให้กิน
เทปลาร้ากัน
นะ เทปลาร้าลงจวดโลด นี่ครับ
พริกใส่ตามอายุเลยพริก
เอ้ย บ่วันนี่ละ อายุหลายใส่หลาย อายุน้อยใส่น้อย คันเฒ่าหลายก็เสียบบักฮูกได้ที่ว่าอีกละ นี่เบิ่งครับนี่ นั่นครับ หาเครื่องปรุงอยู่ บักกอก
นี่ดีกว่า
นั่นบักเขือเทศ บ่ต้องเอิ้นพระมาเทศน์ครับ ใส่บักเขือเทศก็พอ โอ้ เทศสองตะมาดเนาะ สองหน่วย
สาม
โอ้ สามตะมาดเลยบัดนี้ตาย
ใส่ไปเลย
อ๋อ ใส่ลงไปครับ ใส่ลงไป
ใส่เป็นเงกิ๊ก
หม่องใด หม่องมันสิแซ่บ
ใส่เป็นเงความนะ
อ๋อ งั้นจะฟ้าน้ำลายแตกเลยครับ เดี๋ยวมันในขวก
มาครับ มาแดกกันลง มาแดกกันลง
มา มา มา
โควิดมูจะไปแจกไฟ มาแดกกันลงเด้อ หาที่แดกไม่ได้ มาแดกกันลง
เอาพม่านำบ่
นี่ครับ ใส่ผงนัวครับ นี่ผงนัวใส่นั่นเลยเนี่ย นี่
ใส่เข้าไป ล้นหมด
ตามน้ำปลา ใส่หลายแซ่บหลาย นี่แหละ
หมดแล้ว
นัวครับ
หมดแล้วบ่แนวสิใส่ ตาหลบๆ
น้ำตาลเนี่ย
หลบๆ ก่อนครับ เออ ต้องเห็นเป็นเบิ่งนะครับ มันมีทัดมันสีได้งามๆ ครับ เนี่ย ใส่ลงไป นี่ครับ น้ำตาลปี๊บ ใส่หลายเบิ่งว่าหวานหัวดิ
นะครับ สูตรนี้ครับ สูตรแดกลงต้องใส่ต้นหอม นี่ เคยกินบ่ ตำส้มตำด้วยต้นหอมอ่ะ
หอมนี่เฮาล้างไว้แล้วนะครับ แต่เฮาจะออกมาจากตู้เย็น บ่แม่นเอามาจากนั่น เน้นอยู่ความสะอาดครับ
แดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็แดก
ครับ ฟังเสียงโคกของผมครับ จักแซ่บบ่แซ่บ โป่งเลง โป่งเลง
ชิมก่อน
ชิมกัน เห็นอาด โอ้ย ไง
เดี๋ยว
เดี๋ยว อ๋อ เดี๋ยวหุงยองลงไปบัด
ไป
มาเด้อ ซุมใดหิวอยากกินตำบักหุ่งแล้ว แดกกระรง ว่าซั่นว่า เห็นที่ นะครับ เดี๋ยวนะ จานอยู่ไสนอบัดนี้ ทานรส นะครับ โอ้ย ตำจนกรามขึ้นครับ ตำบักหุ่งก็ได้
โอเค
โอเคครับ พุ่นถาดทั้งเครื่องพุ่น มาละ ถาดที่ไงรถ
นี่
นี่ฮอด
มาเบิ่ง
มา มา มาครับ มาเบิ่งผลงานนี่ครับ
โอ้ย
โอ้ สากกะสากกะใหญ่ใหญ่ ครกบักใหญ่หนึ่งครก เอ้ย แดงจึ่งครึ่งอยู่บัดนี้ มาเด้อครับ มาเด้อ เออ แล้ว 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 แดกกระรง มื้อบ่าย มื้อบ่าย บ่แม่นมื้อเที่ยง
นี่
นี่ครับ แล้ว แล้ว ครกบักใหญ่หนึ่งนี่ ขวดมีฮอดผักกระถิน
อ่ะ
ไป
พร้อม
ครับ นี่ครับ ผัดหอยพ่อใหญ่แดง เราเอามา หอยมันอันนั้นแล้ว ครับ เข้ามาเบิ่งนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดซับตะไคร้ กดกระเทียมให้แหน่เด้อครับเด้อ นี่ครับ กับข้าวรอบเที่ยง เฮ็ดงานแล้วหิวก็ต้องมากินครับ ได้เวลาแล้ว นี่ครับ มาแล้วครับ
นี่
แถวบ้านเขาเอิ้นผักกระถิน เพิ่นว่า เอา เอาไปเจ้า
โอเคครับ แค่นี้นะครับ กินก่อน
หมูหานสองเถาหน่อย